าพมันก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนต่างคนต่างจะแรง
เริ่มเลย มันก็เลยเหมือนพี่ก็ผิดด้วยอ่ะก็เลยกลายเป็นแบบนั้นไปนะฮะจังหวัดชลบุรี
ค่ะ ค่ะ
พักครู่เดียวชลบุรีมีแต่เรื่องจริงๆฮะรอบนี้เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดไม่รู้โกรธอะไรกันมาเพื่อนหอมแก้มเพื่อนเพื่อนจูบเพื่อนกลายเป็นจูบมรณะตามมาด้วยกระทืบกระแทกกระทันถึงขั้นเอากันตายอ่ะ
มากที่สุดค่ะซึ่งยังไงก็ต้องเอาคนผิดมารับผิดชอบเพราะว่า เขาต้อง นึกถึงว่าเขามีลูก3 คนที่ต้องดูแล ใช่ เพราะว่าถ้าเสียเสาหลัก
พบกับซีนูนิว 4EVE โบกี้ไลออนไดซ์และบอยแบนด์ from DMD Music วันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายนนี้ บัตรราคาปกติเปิดจำหน่าย 30 พฤษภาคมเป็นต้นไป Try Flower Music
ที่นี่ชมรมสตรองจังหวัดนครพนม คนดีมีอยู่จริงวันนี้เราจะไปพบกับชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นเครือข่ายภาคประชาชนที่เข้มแข็งทำงานร่วมกับสำนักงานปปช.ในการขับเคลื่อนภารกิจสำคัญของการสร้างสังคมที่ไม่ยอมจำนนต่อการทุจริต เรามีการอบรมกับชมรมสตรองเนี่ยไปโรงเรียนต่างๆเนาะแล้วผลที่ได้รับเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง
ไปวันนั้นปรากฏว่าท้องถิ่นที่เอามานะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมของอำเภอนั่นแหละพอเสร็จแล้วเราก็บรรยายนี่แหละให้ในเรื่องของความรู้และก็การวิเคราะห์สถานการณ์ปรากฏว่าสิ่งที่เขาตอบรับกลับมาน้องๆนำสิ่งที่เราได้ให้ความรู้เขาไปนะไปใช้กับโรงเรียนตัวเองมันมีเค้าโครงมานานแล้วล่ะแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องไปบอกใครพอเราเข้าไปเสร็จเขาก็เลยมีจุดหมายแล้วว่าจะไปพูดคุยหรือว่าปรึกษากับใครประมาณเดือนหนึ่งก็เลยมีเรื่องนี้แหละค่ะเกิดขึ้นว่าในเรื่องของโรงเรียนเขาว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนับว่าได้ผลดีทีเดียวเราก็เลยทำเป็นโครงการนี้ขึ้นมา
กระบวนการหนึ่งที่น่าจะเป็นทางออกของปัญหาคอร์รัปชันก็คือการสร้างความตระหนักรู้และปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้กับสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเยาวชนที่ชมรมสตรองทำมาอย่างต่อเนื่องเข้าไปให้ความรู้เกี่ยวกับกลโกงและการทุจริตพร้อมทั้งบ่มเพาะเยาวชนเหล่านี้เติบโตเป็นนักเฝ้าระวังการทุจริตในทุกภาคส่วนของสังคมครับ อนาคตนะฮะของการอบรมเหล่านี้จะมีการพัฒนาไปสู่โครงการแบบไหนรูปแบบไหนต่อไป
อ๋ออยากทำเป็นโรงเรียนสตรองเป็นโรงเรียนเหมือนไปขับเคลื่อนพูดง่ายไปตั้งชมรมสตรองอยู่ในโรงเรียนเราก็จะให้เขาขับเคลื่อนว่าในโรงเรียนเนี่ยเขาจะขับเคลื่อนอะไรแบบไหนเป้าหมายเขามีอย่างไรคือถอดแบบจากชมรมสตรองไปไว้ที่โรงเรียนไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงานการรับแจ้งเบาะแสขั้นตอนถ้าสมมุติว่ามีเพื่อนที่โรงเรียนมาแจ้งเบาะแสแล้วทางชมรมสตรองโรงเรียนน่ะเขาดำเนินการไปแบบไหน
การทุจริตเนี่ยถ้าพูดถึงโอกาสเนาะพี่อุ้มครับมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทุกที่ การที่เราสอนเด็กเหล่านี้ให้เขามีความรู้และเขามีวิธีการในการสังเกต มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างมันเหมือนการติดกล้องวงจรปิดเป็นในระบบเหล่านี้หรือเปล่าให้คุณขยายความหน่อย
จังหวัดนครพนมทำไมถึงต้องมาทำทำไมต้องเป็นเยาวชน เยาวชนนี่มีความกล้า กล้ายังไม่พอในช่องทางที่เขาจะสื่อสารกับเรา ช่องทางที่เขาจะให้ข้อมูลกับเรา มันเร็วอ่ะเขาทำได้ เราก็เลยมองว่ากลุ่มนี้แหละ เป็นกลุ่มที่น่าที่จะให้ความรู้น่าที่จะพัฒนาเมื่อเขารับรู้ตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ เขาต้องมีความตระหนักแล้วล่ะ มีความละอายแล้วล่ะ อนาคตหรือว่าโอกาสต่อไปที่เขาจะเป็นอนาคตของชาติเนี่ยในการที่จะทุจริตมีน้อย เพราะเขารู้แล้วว่ามันเป็นมาแบบไหนยังไงเขามีต้นทุนแล้ว
ซีคอนดีทุก day ที่งานบ้านและสวนแฟร์ช้อปปิ้งวีค 2025 Impact เมืองทองธานี 21-29 มิถุนายน 2568 สร้างได้อย่างที่ฝัน สร้างบ้านกับซีคอน โทร 1391
รถจะติดไปไหนนี่วันอังคาร ฮะ วันอังคาร
อังคารทั้งทีพลาด KFC ได้ไง ดิวผู้พันวันอังคาร 10 ชิ้น 199 บาท ถึง 26 สิงหาคมนี้
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เกลรู้
เอนฟาโกร A+ สูตรเฉพาะที่มี MFGM เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ ชมเลือก เอนฟาโกร A+
ได้เวลา ว้าว กับ Toyota Festival โปรพรมแดงลดลุ้น ว้าว ออกรถวันนี้ รับโปรโมชั่นดีๆ และว้าวได้อีกกับของรางวัลอีกมากมาย สแกนก่อน ว้าวก่อน ถึง 31 กรกฎาคมนี้
เนสกาแฟ Blend and Brew เอสเปรสโซ่ roast เข้ม อร่อย เข้ม ลองอีกทีพี่ อร่อย งั้น อร่อย เข้ม เข้ม เอา อร่อย ยังไงพี่
ทั้งเข้มทั้งอร่อย ซองเดียวจบจบป่ะ
ซื้อแอร์ไดกินสบายซีรีส์รับ True Money 1,000 บาท สบายกระเป๋า รีบคุ้มถึง 30 มิถุนายนนี้
ลูกสนุกกับกิจกรรมนอกบ้านทั้งวัน ฉันอยากปกป้องเขาให้เต็มที่ ฉันมั่นใจเจลอาบน้ำเดตตอลให้ผิวหอมสะอาด พร้อมเกราะช่วยปกป้องผิว 12 ชั่วโมง มั่นใจช่วยปกป้องทั้งวัน ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
นี่สมอง
ไม่เล่นแล้วเหรอ เอนฟาโกร Gentle Care สูตรใหม่ที่มี PHP โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร 2 ชนิด
happy
สูตรใหม่ เอนฟาโกร Gentle Care
แพ้อากาศ น้ำมูกไหล มูกฟี่ แพ้อากาศ น้ำมูกไหล มูกฟี่ แพ้อากาศ น้ำมูกไหล แพ้อากาศ น้ำมูกไหล มูกฟี่ มูกฟี่ ยาเม็ดแก้แพ้ ลดน้ำมูก คลอเฟนิรามีน มูกฟี่ ยาสามัญประจำบ้าน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คู่ซี้ของหลิงออม เจเล่บิวตี้ เช้า บ่าย เย็นหรือดึก คลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ ทุกที่ทุกเวลานะคะ
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ฟังพี่เบลล่าพูดถึงเทพไทยแล้วยังคิดอยู่เลยนะครับว่ายาสีฟันอะไรจะดีขนาดนั้น แต่พอได้ใช้ โอ้โห ปากสะอาดมาก สะอาดแบบไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้นานจนลืม คุ้มจริง ๆ ครับ
อมรินทร์ Baby and Kids Fair ลดแรงกลางปีช็อปสินค้าแม่ลูกเยอะมาก สนุกฟรีกิจกรรมดีๆ เพียบ วันที่ 26-29 มิถุนายนนี้ไบเทคบางนา
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม S26 Go 3 ใหม่ผสมอัลฟาสฟิงโกไมอิลิน ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ ใหม่เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Go 3 และ S26 Go Pro 4
นุชทำอะไร
อย่าเพิ่งกวนตอนนี้สิ จะมาไม้ไหนก็เอาอยู่ด้วย
มีโอมีโอ คนสวยตาใส แข็งแรงต้องมี
มีแมวต้องมีโอ
คู่ซีของหลิงออม เจเล่บิวตี้ เช้า บ่าย เย็นหรือดึก คลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ ทุกที่ทุกเวลานะคะ
ดำดำยาแก้ไอแอลน้ำดำตราเสือดาวบรรเทาอาการไอขับเสมหะ
นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
ดัชมิลแจกใหญ่คนไทยเตรียมรับทองช่ำๆแจกทองคำหนักรวมกว่า 227 บาท ทุกเดือนแจกรางวัลที่ 1 ทองคำแท่งหนัก 20 บาท รางวัลที่ 2สร้อยคอทองคำ 50 เส้น ลุ้นง่ายแค่สแกนกล่องหรือส่งใบเสร็จหมดเขต 31 ธันวาคมนี้ สแกนเลย
ซื้อแอร์ไดกินสบายซีรีส์รับ True Money 1,000 บาท สบายกระเป๋า รีบคุ้มถึง 30 มิถุนายนนี้
ว้าว ความหอมใหม่ เบอร์รี่ ไอศครีม toast ไฮยีนกลิ่นเบอร์รี่ toast พาคุณสู่ความหอมสดใส นานตลอดวัน ใหม่ไฮยีนกลิ่นเบอร์รี่ toast หอมติดจมูกเลย
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ ปราดยาเวลเนส สหคลินิก อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเนตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับ1 10 ปีซ้อน
7:51 นาทีค่ะคุณผู้ชมเช้าวันนี้ก่อนที่จะออกเดินทางเรามาทวนกันสักนิดนึงเวลาขับรถตาเราต้องมองไปที่ไหนคะ
ถนนข้างหน้า
ต้องมองไปที่ถนนอันนี้คือหลักสำคัญในการขับขี่เลยค่ะแต่ว่าหนุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้เขามัวแต่มองจอค่ะจอโทรศัพท์มือถือ
อ้าวก็งี้ดิ
ใช่ขี่ไปก้มมองไปไม่ยอมมองทางรู้ตัวอีกทีประสานงากับรถกระบะจนตัวเองดับคาถนนค่ะ
ตกถังยางมะตอยได้ไง
ลงไปได้ยังไงนะ
ใช่ฮะ
แล้วลงไปนั่งนิ่งอยู่แบบนั้นนะคะ
ครับ
แต่ว่าช่วยเอาไว้ได้แล้วเนาะ
เคราะห์ดีที่ไม่ตายด้วยนะ
ถ้าไม่มีใครมาเห็นแล้วแข็งไปอย่างนั้นเลยแย่เลยนะคะคุณผู้ชมไปสมุทรปราการกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเจอว่าคนที่เขากำลังใช้ชีวิตตามปกติแม้กำลังร้องเพลงอยู่ดีๆเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นใครก็ช็อกค่ะ
ฮะ
กำลังขับรถเลยอ่ะพี่ต้น
โอ้โหตาย
ถ้าเป็นเราเจออย่างนี้เราก็ช็
ช็อกมากเลยนะ
อกเลยค่ะแต่ว่าตอนตกลงมาอันนี้คือเส้นเกาะกลาง
ค่ะ
ถ้าเอี้ยวองศาไปตรงด้านหน้า
เจอ
เข้าเลนถนนเลย
ตกใส่รถกระบะเลยอ่ะ
ใช่
แล้วถ้าเกิดไวกว่านี้อีกนิดนึงมีโอกาสที่รถน่าจะเหยียบทับซ้ำลงไปอีก
อันนี้ เอาขาลงไหม
แขน
แค่โห
เหมือนด้านข้างลงอย่างนี้
อีกนิดเดียวหัวแล้วนะ
เอาแขนลง
อีกนิดเดียวหัวดิ่งลงแล้วนะ
พอเอาแขนลงเลยกลายเป็นว่าหักผิดรูปทั้งสองข้างเลยค่ะ
แต่ถือว่าพี่คนที่ขับรถคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยสติดีนะ
มีสติดีเขารีบจอดแล้วก็บีบแตรสนั่นเลยนะคะเลยยังไม่รู้ว่าสาวคนนี้เกิดอะไรขึ้นกับตัวเธอเครียดอะไรหรือเปล่าปัญหามีชีวิตอะไรแก้ไม่ได้ไหม
ค่ะ
ยังไม่ทราบเลยจริงๆว่าคืออะไรตอนนี้ส่งเธอรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนค่ะ
ไม่ว่าเธอกำลังเจอกับอะไรก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะไปต่อค่ะไปดูกันที่อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะมีหนุ่มคนหนึ่งหัวร้อนเป็นโบรด้วยนะโบรก็คือคนที่ขับรถผ่านแอปพลิเคชันนี่แหละ
ฮะ
เขาหัวร้อนขนาดไหนถึงขั้นว่าแค่มีรถจักรยานยนต์ขวางอยู่กลางถนนถึงกับกลับไปแล้วก็กลับมาพร้อมกับมีดค่ะ
โอ้โห หน้า
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นครับนี่คือประเทศไทยเวลาข้ามถนนบนทางม้าลายประเทศไทยโอกาสเจ็บโอกาสตายมหาศาลเหลือเกินและรอบนี้เป็นความเคราะห์ร้ายของอดีตท่านนายอำเภอไปเจอกับรถยนต์ชนบนทางม้าลายข้างหน้าจะไปโรงพยาบาลระหว่างที่เดินไปเดินไปเดินไปรถชนตุ้มปลิวตายคาที่ฮะ
พยายามจะรณรงค์ให้อุบัติเหตุเท่ากับศูนย์
ค่ะ
ใช่
แต่เรามองเห็นว่าความปลอดภัยตอนนี้
ศูนย์มากกว่า
ไม่เหลือความปลอดภัย
มันเท่ากับศูนย์แทนน่ะไม่ว่าจะจุดตรงไหนก็ตามนะคะคุณผู้ชมหนุ่มโรงงานคนนี้ก็เหมือนกันค่ะเขากำลังจะข้ามถนนเลนที่เขาข้ามถนนมาเขาดูแล้วว่าปลอดภัยแต่กลายเป็นว่ามีคนที่ไม่ขับขี่ตามเลนย้อนศรมาชนเขาค่ะ
ครับ ชนเราหรือเปล่านะชัดๆไม่เลยครับคุณดูสิฮะ
ช้าๆหน่อย
บิดปื๊ดเดียวเลย
เต็มเลยอ่ะ
โอ้โห
จัดให้หนัก
ค่ะจากเรื่องราวบนท้องถนนค่ะมาต่อกันที่เรื่องราวของวงเล่าแกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารัก
เอ้ยอันนี้มันละครซีรีส์ไหม
ซีรีส์ ใช่ถ้าพูดถึงแกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารักเนี่ยโหเป็นซีรีส์ที่หลายคนนะคะเคยชมอย่างแน่นอนเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในวงเล่ามีหนุ่มคนนึงเขาไปกินเหล้าเมากับเพื่อนแล้วเกิดรักเพื่อนขึ้นมาอ้อมไปข้างหลังค่ะพออ้อมไปข้างหลังปุ๊บจุ๊บเพื่อนทีนึง
เฮ้ยเอาจริงๆคนเมาหลายคนชอบเป็นแบบนี้นะ
น่ารักนะ
รักกันรักกัน
เมาแล้วจูบคนไปทั่วเลยอ่ะ
ใช่แล้วคนเป็นเพื่อนกันจะไปถือสาอะไรแค่หอมแก้มเพื่อนกันเองแต่ปรากฏว่าช่วงจังหวะที่เขาไปจุ๊บเพื่อนที่หันหลังอยู่เพื่อนหันกลับมาสวนไม่ได้จุ๊บกลับค่ะสาวหมัดใส่หน้า
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ทะเลาะวิวาทกันเอง
เฮ้ยเหรอ
ตะลุมบอลกันไปกันมาสักพักโดนดึงแยกออกจากกันหัวฟาดพื้นเจ็บซ้ำสองอีกใครจะไปคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ถึงกับตายนะคะ